งานเทศกาลอาหารย่างครั้งที่ สิบแปด เปิดอย่างยิ่งใหญ่ที่ตลาดเซฟวันนครราชสีมา โดยมีนายสุวัจน์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี พร้อมผู้แทนหน่วยงานภาครัฐเอกชนร่วมงานอย่างคับคั่ง หอการค้าจังหวัดนครราชสีมาระบุว่าการจัดงานมุ่งกระตุ้นเศรษฐกิจกลางคืนและสร้างการหมุนเวียนในจังหวัด โดยได้รับการสนับสนุนจากหลายหน่วยงานทั้งจังหวัดนครราชสีมา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ตำรวจภูธรภาค สาม อบจ.นครราชสีมา เทศบาลนครนครราชสีมา และภาคเอกชนรายใหญ่ รวมถึงร้านค้าและผู้ประกอบการทั้งในและนอกพื้นที่ ปีนี้งานมาในคอนเซปต์ใหม่ ปิ้ง ม่วน ก๊วน ย่าง เน้นใส่ใจสิ่งแวดล้อม ลดขยะตั้งแต่ต้นทาง ส่งเสริมการใช้ซ้ำ และการคัดแยกขยะ พร้อมกิจกรรมร่วมสนุกลุ้นของรางวัลเกี่ยวกับแนวคิด Zero Waste งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ตลาดเซฟวัน มีทั้งอาหารเครื่องดื่มร้านดังมากมาย และคอนเสิร์ตศิลปินระดับประเทศฟรีตลอด ห้า วัน ห้า คืน คาดดึงคนเข้าร่วมงานได้จำนวนมาก สร้างเม็ดเงินสะพัดกว่า ห้าสิบ ล้านบาท นอกจากนั้นผู้ร่วมงานยังมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัล เช่นบัตรชมภาพยนตร์เมเจอร์ บัตรที่พักร้านอาหารคาเฟ่ในจังหวัด รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บีเฮิร์บ สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า